ทำไมหลายคนเปลี่ยนจากรถ EV กลับมาใช้รถน้ำมัน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
การที่หลายคนนะครับตัดสินใจเปลี่ยนจากรถไฟฟ้า EV นะครับกลับมาใช้รถน้ำมันนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับ แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับจะมีข้อดีมากมายเช่น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมเชื้อเพลิงในระยะยาว และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการนะครับที่อาจทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มยังคงเลือกที่จะใช้รถยนต์น้ำมันอยู่นั่นเองครับ ส่วนจะมีเหตุผลอะไรบ้างนั้น มาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ 1. โครงสร้างพื้นฐานการชาร์จ จำนวนสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ยังมีไม่เพียงพอและกระจายตัวไม่ทั่วถึงนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล หรือเส้นทางเดินทางไกลนะครับทำให้ผู้ขับขี่ EV รู้สึกไม่มั่นใจ และกังวลเรื่องการหมดของแบตเตอรี่นะครับ ระหว่างเดินทาง อีกทั้งการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ รถยนต์ไฟฟ้ายังใช้เวลานานกว่าการเติมน้ำมัน ทำให้ไม่สะดวกสบายสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไกลหรือรีบเร่งนะครับ 2. ครับ ราคาและต้นทุนที่ต้องจ่าย ราคาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ายังค่อนข้างสูงนะครับทำให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมยังสูงยิ่งเมื่อพิจารณาถึงการครอบครองระยะยาว หากแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่จะมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผู้บริโภคจะต้องพิจารณาครับ 3. ครับระยะทางในการขับขี่ แม้ว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับจะพัฒนาขึ้น แต่ระยะทางที่รถยนต์ไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ยังอาจไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลนะครับ ในบางกรณี โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับรถน้ำมันนะครับ ที่ใช้ระยะเวลาในการเติมน้ำมันเร็วกว่าการชาร์จไฟมากนั่นเองครับ 4. ครับ ตัวเลือกยังคงจำกัด แม้ว่าปัจจุบันนะครับจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าลงสู่ตลาดเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับยังคงเป็นรถที่มาจากประเทศจีน ขณะที่แบรนด์รถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าชาวไทยมากกว่านั้น กลับมีตัวเลือกน้อยมาก และมีราคาจำหน่ายเข้ามาถึงไม่ง่ายนัก ส่งผลให้ปัจจุบันนะครับมีตัวเลือกรุ่นและยี่ห้อของรถไฟฟ้าที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ครับ 5 ครับ ความคุ้นเคยและความสะดวกสบาย การเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับอาจไม่เหมาะกับผู้ใช้ทุกรายเสมอไปนะครับ หลายคนไม่สามารถปรับตัวให้คุ้นชินกับลักษณะการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องการอาศัยการวางแผนการชาร์จ อย่างเช่นกรณีขับรถทางไกลนะครับ เทียบกับการเติมน้ำมันแบบดั้งเดิมแล้ว ยังมีความสะดวกสบายมากกว่านั่นเองครับ การเลือกใช้รถไฟฟ้านะครับ หรือรถยนต์น้ำมันนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการและความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะครับ ปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และคาดว่าในอนาคตข้อจำกัดต่างๆนะครับ จะได้รับการแก้ไขทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ หากคุณกำลังพิจารณาเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็ขอแนะนำให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นต่างๆ สถานีชาร์จ และนโยบายส่งเสริมของภาครัฐนะครับ เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องที่สุดครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ